เรามากับเฮียเม้งอีกแล้ว วันนี้ได้มากับของใหม่ มีใครให้ใหม่กว่านี้อีกไหม คันนี้บอกก่อน ปีนี้ปีอะไร ปีนี้ปี 2023 ไอ้คันนี้ก็ปี 2023 เหมือนกัน เลขไมล์หมื่นโล น้องๆ ป้ายแดง แต่เหมือนซื้อป้ายแดงได้ส่วนลด 500,000 นี่คันนี้เราขายเพียง 499,000 บาท ดูกันไปเลยครับ สภาพสีและตัวถังคันนี้ ปกติแล้วเราจะตีสภาพสีกันเป็น 80% 90% คันนี้ 99.99 ไปเลยดีกว่า ไร้ที่ติ มีริ้วรอยจากผ้าชามัวนิดหน่อย ดูไปพร้อมๆกันเลย คันนี้ถามว่าใหม่ไหม พูดได้คำเดียวขออนุญาตหยาบคาย แม่งโคตรใหม่อ่ะ และระบบอำนวยความสะดวกเนี่ย ผมบอกเลย พี่ยุ่นอาย ที่สำคัญคันนี้ไม่ว่าจะเป็นไฟ LED จะเป็น Full LED โอ้โห มีครบ หลังคาซันรูฟกระจกมองข้างปรับไฟฟ้ากล้อง โอ้โห กล้องหน้ากล้องหลังมีครบ ถามว่ายางใหม่ไหม ก็รถมันปี 2023 อ่ะ ก็ถ่ายแล้วฮะใช่ไหม ไม่ต้องดูแล้วปี 2023 ใหม่ขนาดนี้ เป็นไงรอบๆ เอี่ยม สภาพสีขอย้ำนะ 99.99% นะ แม่งโคตรใหม่เลย และหลังคาซันรูฟอะปกติเราเห็นทั่วไปก็จะประมาณแบบว่าช่องประมาณเนี้ยนะ แต่คันนี้หลังคาซันรูฟนี่แบบ เดี๋ยวตอนไปลองขับเดี๋ยวไปดูกันว่าหลังคาแม่งเปิดแล้วโคตรสวยอะไปดูข้างในก่อนดีกว่า MG ยังอยู่เลยนี่ปลดปิดเปิดล็อกเข้าทางนี้เลยนะกุญแจมั่งใช้ถือไว้ เปิดล็อก เวลาล็อกปุ๊บกระจกพับเอง ตัวนี้ได้ของแต่งแบบพวกปรับลดแสงกันแสงสะท้อนมาด้วยปุ๊บอ้าวกล้องดูไปเลยข้างใน ระบบไฟฟ้าเนี่ยผมบอกเลย full option ข้างในเนี่ยมีใครให้ใหม่กว่านี้ไหมเบาะหนังแทบไม่มีริ้วรอยการใช้งาน ปรับไฟฟ้าแบบทิศทาง ดูแอร์แนวรถยุโรปมาเลย โคตรใหม่อ่ะ รวมๆอ่ะ สภาพ 99% เอาไปเลยคันนี้หมื่นกิโลไมล์แท้ 100% รถยุโรปแต่ไปกำเนิดที่ซัวเถาแค่นั้นเอง อย่าไปซีเรียส ขับดีจริงๆ ใช้ดีช่วงล่างอย่างแน่น ประหยัดไปหลายแสนมาก เพราะวันนี้เราขายเพียง 499,000 บาทเท่านั้นเองอ่ะ 499 คุณได้ทุกอย่างขนาดเนี้ยน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับสีเดิมทุกชิ้นตัวถังเดิมๆบางๆไมล์หมื่นกว่าโลครับ ราคานี้ประหยัดไปหลายแสนบาท เดี๋ยวมาดูด้านท้ายด้านหลังดีกว่าเมื่อกี้ลืมให้ดูโคตรกว้างอ่ะ ดูดิ อย่างกว้างอ่ะ นี่ถ้าพับเบาะไปนะ หนาวนี้สาย camper ก็ได้ครอบครัวก็ดี จะไปนอนดูดาวก็ได้นี่ยกขึ้นไป ดูเบาะปรับพับไปได้ เอาไอ้นี่ออก จะนอนยาวนอนในรถได้หมดน็อตเนิร์ดไม่มีขยับเม็ดอาร์คอยู่หมด นี่เดิมโรงงานจากเกาะอังกฤษเลยเขาว่าอย่างนั้น เดี๋ยว อันนี้ดูตรงไหนหมดแล้วอยากดูไหมห้องเครื่องไปดูห้องเครื่องกัน ปัญหาเดิมๆของเราเวลาเปิดฝากระโปรงที่เปิดอยู่ไหนวะเจอแล้วฮึบ อ่ะคันนี้เปิดมาพร้อมกันเลยคันนี้ก็ยังมีไม้ค้ำอยู่ แต่ก็เหมือนเดิมมีใครให้ใหม่กว่านี้ไหมดูดิฝากระโปรงโคตรใหม่เลย สีเดิมเงาฉ่ำเลี่ยมเลย เหมือนรถเพิ่งออกอ่ะก็รถมันปี 2023 เนาะ อุ้ยตายตายตายดูนี่ดูนี่ดูนี่ แบตเตอรี่แบตเตอรี่อย่าไปคิดเยอะนะเป็นสัญลักษณ์ของเขาเดี๋ยวนี้กระแสกำลังมา รถจีนมันก็มีดี ทนนะครับไม่กระจอกเหมือนแต่ก่อนแล้วขี่ไปยาวๆเลยดูดิ น็อตซอกตะเข็บตัวถังเดิมๆบางๆใหม่ๆนี่ไอ้นี่ยังไม่ช้ำมีรอยแมลงนิดหน่อย หมื่นกว่าโลขอย้ำครับราคานี้คุณได้สภาพป้ายแดงในราคา 499,000 บาท MG ZS ตัวท็อปเลยนะฮะนี่ รอ เอาให้ดูข้างๆอีกทีประกอบการตัดสินใจ แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปลองขับนะเดี๋ยวตามขึ้นรถกันมาเลย เดี๋ยวไปลองขับยาวๆไปซื้อกาแฟกินสักแก้วดีกว่าวะ ยาวดูหน่อยดีกว่ากดสตาร์ทปั๊บ ไป คู่มือเช็คศูนย์อย่างใหม่เลยและปัญหาคือเพิ่งจะเคยสังเกตนะเนี่ย book service MG แม่งเล่มโคตรน่ารักเลยอะนี่มีครบหมดวันระยะเวลาวันที่ออก 13 เดือน 7 66 โอ้โหเข้ารับบริการล่าสุดนะเพิ่งเช็คศูนย์มาเมื่อ2 เดือนที่แล้ว นี่ เลขไมล์ 12,877 กิโลเมตรครับผมแม่งโคตรใหม่อ่ะแล้วดูระบบพวงมาลัยแหมถ่ายติดหน้าแข้งตัวเองด้วยนี่ นึกว่าขับเครื่องบิน ทันสมัยมากต้องยอมรับอ่ะเนี่ยแอร์เป็นแบบว่า ถ้าใครเคยเห็นMercedes อะไรอย่างเงี้ยขออนุญาตกล่าวถึงนิดนึงนะลืมบ้วนลิ้นด้วย เอ๊ะ โอ้โหดูเด็กข้างในและที่สำคัญนะลืมบอกคนไทยอ่ะขาดอะไรก็ขาดได้ถ้ารถแสดงว่าใหม่ไม่ใหม่ต้องดูนี่ ถุงพลาสติกนี่ถุงห่อของยังอยู่ โชว์เปิดปิดซันรูฟไปทีเด้ โคตรใหม่อ่ะ เพิ่มเติมคือรอยเจิมอีกแล้ว เดี๋ยวเราเปิดให้ดูใหม่นะป้าย หนาวนี้นะครับให้ไวนะออกรถตอนนี้ถ้าใครเห็น YouTube ผมออนแล้ว ก็ยังทันนะไปนอนดูดาวกันที่ยอดดอยพาเธอไปสอยดาว รอคอยที่ปลายดอยนะจ๊ะนี่ ดูซันรูฟเปิดกว้างนะครับ แล้วอย่าลืมมาหมวกกับแว่นกันแดดไปด้วยอ่ะโอ้โหหัวแดงกันแล้วเนี่ย นะ อันนี้แอดมินผมนะป้าอ้อฮะป้าอ้อโทรมาได้นะ24 ชั่วโมงเบอร์ป้าอ้อเบอร์อะไรนะเผื่อลูกค้าสนใจ
0968104759
เบอร์ผม 0816247479 นะนี่เดี๋ยวเราจะเอากล้องพุ่งขึ้นไปนะ1 2นี่ปั๊มหนึ่งว่าคุณนั่งอยู่กับผมเลยแน่แล้วคิดดูแล้ว feel นี้ที่เราขับรถไปด้วยกันเป็นไง ไม่ต้องกลัวนี่นะโผล่หัวขึ้นด้วยนี่มีบังลมมีบังลมเห็นนะ โอเคไป ออกรถเดินทางกันขับรถกันนะ ถ้ากล้องมองเห็นเนี่ยคุณอาจจะสงสัยนะสำหรับลูกค้าที่ชินกับระบบรถใหม่ๆแล้วก็โอเคไม่มีอะไรแต่สำหรับผมเมื่อกี้ผมขึ้นมานะ อุ้ยเปิดแอร์ไงวะนี่แอร์อยู่ในเครื่องเสียงจ้ากดปั๊บเข้าไป เอ้ยมาสิเนี่ยเห็นไหมเลือกทิศทางลมแอร์เลือกอะไรจะอยู่ตรงนี้หมดเลยเห็นไหม นี่ตอนนี้เราเลือกไว้ตรงนี้ความแรงแอร์นี่ตรงนี้นี่ เฮ้ยมันทันสมัยมากนะตัวเธอ นี่ระบบอะไรและคันนี้ได้เบรกมือไฟฟ้า นี่ เกียร์อัตโนมัติขึ้นเขาลงดอยได้หมดนะมีโหมดสปอร์ตนะครับบวกลบ sequential ขึ้นลงเองได้เลย ก็รวมๆไฟฟ้ารอบคันไม่มีอะไรและถ้าใครเคยตามดูช่องผมนะ จะเห็นว่าเราอะเอา MG มาขายบ่อยมากและที่สำคัญเราจะเลือกแต่รถสวยๆดีๆคราวก่อนแล้วก็เอารถหมื่นโลมาขายอยู่แป๊บเดียวไปถ้าใครเห็นน่ะรีบให้ไวเลยผมว่าเป็นรถที่คุ้มค่ามาก ยังไงลองทักลองติดต่อมาดูนะและอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วย ระหว่างนี้ก็ฟังผมโม้ไปเรื่อยๆคลิปนี้บอกเลยปกติทุกคลิปเราจะทำ5นาทีแต่คลิปนี้เราจะไหลไป 8-9 นาทีเลยเราบ้าน้ำลายมากนะเนี่ยเพราะไอ้คันนี้มันใหม่ ชอบจริงๆ MG ได้มาทีไรขายหมดเรากำไรไม่เยอะเลย แต่เราชอบขายอ่ะเป็นไหมมันมีรถที่ถูกชะตาชอบเป็นการส่วนตัวเพราะว่าอะไรถึงชอบ เฮ้ยมันขับดี แรงม้า เท่าไหร่ไม่รู้ไปถามเซลล์ MG เอาแรงบิดเท่าไหร่ไม่รู้น้ำหนักเท่าไหร่ไม่รู้ เราคุยกันในแง่ของผู้บริโภคอย่ามองว่าผมเป็นคนขายถ้าผมมีตังค์ผมก็ซื้อใช้เองแล้วผมไม่มาขายคุณหรอก ขับดีเร่งแรงประหยัดน้ำมันช่วงล่างแน่นๆ กับราคา 499,000 บาท และที่สำคัญคันนี้รถไม่กี่เดือนเองไม่หมื่นกว่าโลป้ายแดงประมาณ 900,000 ประหยัดไปเยอะ นะประหยัดไป 400,000 ระหว่างขับครับตากแดดกันหน่อยพี่น้องนี่ กล้องขึ้นไป นี่คิดดู feel นี้ถ้าสมมุติว่าคุณดู feel นี้เลยนะอันนี้คืออยู่ในซอยเต็นท์ผมแต่ถ้า feel นี้คุณกำลังขี่รถท่องเที่ยวเพลิดเพลินอยู่บนเขาใหญ่เป็นไงกับลูกโผล่หัวขึ้นไปชมดูอะไรนะดูกวาง ดูเม่นกำลังขี่กินลมบนยอดดอยคิดดู feel ขนาดไหน feel ครอบครัวก็มาในราคา499เบอร์ป้าอ้อเผื่อลูกค้าอยากโทรหาเบอร์ป้าอ้อเบอร์อะไรนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเอาไมค์ไปก่อน
0968104759
ซื้อกับเราฟรีทุกค่าใช้จ่ายนะค่าจัดค่าโอนอะไรเราออกให้หมดเลยนะจัดไม่ผ่านไม่เคยยึดเงินจองนะจ๊ะจัดไฟแนนซ์ง่ายผ่านทุกคันดันทุกเคสขออย่างเดียวอย่าติดแบ็คลิสต์ถ้าติดมาบอกกันก่อนเดี๋ยวหาทางให้ ถ้าโทรหาป้าอ้อไม่รับก็โทรมาหาผมครับ 0816247479 เจนรถบ้านนะโทรกันได้24ชั่วโมงแล้วก็เหมือนเดิมถ้าโทรแล้วมันไม่รับแสดงว่ามันนอนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะติดต่อกลับไปหรือจะขอ video call รถได้ คลิปนี้นานหน่อยแต่ดูมาถึงตอนนี้เหมือนเดิมฝากกดติดตามกดไลค์ทีเป็นกำลังใจให้ร้านน้อยๆเดี๋ยวคลิปหน้าจะเอารถสวยๆถูกๆมาลงให้ใหม่นะอย่าลืม499 MG คันนี้ชอบก็จัดประหยัดทำไมบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย